นิทานเรื่องเจ้ากระรอกขี้ลืม ณ ป่าใหญ่เขียวขจี มีเจ้ากระรอกน้อยขนฟูนุ่มน่ารักชื่อว่านีโน่ อาศัยอยู่บนต้นโอ๊กสูงใหญ่ นีโน่เป็นกระรอกที่ร่าเริงและขยัน แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ ขี้ลืมมาก ทุกวันนีโน่จะกระโดดไปตามกิ่งไม้ เก็บถั่วลูกโอ๊กและผลไม้แห้งมาเก็บไว้สำหรับฤดูหนาว เขาซ่อนมันไว้ใต้ต้นไม้บ้าง ในโพรงไม้บ้าง หรือใต้กองใบไม้ แต่ไม่เคยจดจำได้เลยว่าซ่อนไว้ที่ไหน เก็บไว้เยอะแล้วล่ะ ต้องพอแน่ๆ นีโน่พูดกับตัวเองอย่างมั่นใจ โดยไม่รู้เลยว่าเขาจะหามันไม่เจอเลยสักเม็ด ฤดูใบไม้ร่วงผ่านไปอย่างรวดเร็ว ใบไม้เริ่มร่วง ปลิวว่อนตามสายลมเย็น และในที่สุด ฤดูหนาวก็มาถึง หิมะปกคลุมทุกอย่างจนขาวโพลน นีโน่เริ่มออกหาถั่วที่เก็บไว้ แต่ไม่ว่าจะขุดตรงไหน ใต้ต้นไม้ไหน หรือโพรงไม้ไหน ก็ไม่มีแม้แต่ลูกโอ๊กเดียว ไม่นะ เราลืมหมดเลย นีโน่เริ่มรู้สึกทั้งหนาวทั้งหิว นั่งตัวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้น นกน้อยสีฟ้าบินลงมา นีโน่เป็นอะไรไปน่ะ ฉันไม่มีอาหารเลย ฉันลืมว่าซ่อนมันไว้ตรงไหนบ้าง นีโน่พูดเสียงเบา นกน้อยไม่รอช้า รีบบินไปเรียกเพื่อนสัตว์ในป่ามา ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากวางใจดี กระต่ายขาวและเม่นแหลม พวกเขานำถั่วและผลไม้มาช่วยกันแบ่งให้เจ้ากระรอกน้อย นีโน่น้ำตาคลอด้วยความดีใจ ขอบใจพวกเธอมากนะ ฉันสัญญาเลยว่าฤดูหน้าฉันจะทำให้ดีกว่านี้ ตั้งแต่นั้นมา นีโน่เริ่มพกสมุดเล็กๆ ทำแผนที่ป่า วาดเครื่องหมายจุดที่เขาซ่อนอาหารไว้ และเขายังกลายเป็นกระรอกผู้มีน้ำใจ แบ่งปันอาหารให้เพื่อนๆ ในวันที่พวกเขาลำบากด้วยเช่นกัน คติสอนใจ การวางแผนและใส่ใจในสิ่งเล็กๆ จะช่วยให้เราพร้อมรับมือกับวันที่ยากลำบาก ถ้าไม่อยากพลาดนิทานดีๆ สนุกๆก่อนนอน ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องเรื่องมีอยู่ว่าทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube กันด้วยนะคะ